มีคนบอกว่าผอมลงก็คือเอาจริงๆเลยก็คือกินตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ FB เนี่ย หลังอาหารเช้า 1 เม็ดคือถ้าเกิดคนที่ออกกำลังกายอ่ะแล้วกินก่อนออกกำลังกายจะทำให้เราออกกำลังกายได้แบบว่าเยอะกว่าเดิมนะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนขี้เกียจ <laughs> ทาครีมก็ขี้เกียจ ขยันอย่างเดียวคือขยันกินนะคะแต่ก็เลยอ่ะก็ต้องมีตัวช่วยนิดนึงสำหรับ FB นะคะใครที่ ขี้เกียจออกกำลังกายใครที่ ขี้เกียจหลายๆขี้เกียจนะคะแต่ว่าขยันกินอย่างเดียวนะคะก็เหมือนกันนะคะ FB ช่วยคุณได้หลังอาหารเช้านะคะก่อนอื่นคุณต้องขยันกินข้าวเช้ากินอาหารเช้าก่อนนะคะห้ามขี้เกียจทานอาหารเช้าโดยเด็ดขาดเพราะว่าการทานอาหารเช้าทุกวันจะทำให้ระบบขับถ่ายระบบย่อยไม่ว่าจะย่อยไขมันย่อยอาหารต่างๆนะคะทำงานดีขึ้นฉะนั้นเราต้องขยันกินตอนเช้านะคะตอนบ่ายขี้เกียจได้ตอนเย็นขี้เกียจได้นะคะเช้าห้ามลืมต้องขยันกินนะคะใครที่ขยันกินของหวานขยันกินนู่นนี่นั่นนะคะบอกเลยว่า FB ช่วยคุณได้นะคะ เมื่อเราผอมลงไม่ใช่การที่น้ำในร่างกายออกไปแต่เป็นการเผาผลาญไขมันไขมันเลวต่างๆในร่างกายของเราออกไปผิวเราก็จะใสขึ้นนะคะทาครีมอะไรก็จะทำให้ครีมนั้นเห็นผลไวขึ้นนะคะโดยเฉพาะตอนนี้นะคะครีมที่กำลังฮิตมากเลยครีมที่ทาปุ๊บใส่ปั๊บกรด AHA กระตุ้นการขาวถึง 80% นะคะก็คือ โชพาวนั่นเองนะคะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะหลอดละ290ผสมกับครีมอะไรก็ได้ที่เราทาอยู่ทุกวันนะคะรับรองว่าขาวขึ้นจริงๆนะคะดูเลยนะคะนี่ ผิวนะคะคือมันเสมอกันทั้งร่างกายอะค่ะแต่ว่าตัวนี้ FB กินดีจริงๆอะเธออยากให้ลองแล้วจะรู้ ใครอยากที่แบบว่าเอ้ย7วันลด10วันลดไม่ต้องกินไม่มี FB มาจากธรรมชาตินะคะช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินไขมันเลวต่างๆในร่างกายโดยเฉพาะไขมันหน้าท้อง เป็นอะไรที่เขาวิจัยมาแล้วว่ามันสามารถลดได้จริงๆนะคะแล้วก็มีเครื่องชั่งนะคะใครที่สนใจมาเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปชั่งนะคะเรามากินด้วยกันเราจะได้สุขภาพดี หุ่นดีผิวดีไปด้วยกันนะคะ สนใจติดต่อมาเลยค่ะ FB ลืมบอกนะคะ1ซองมี15เม็ดทานได้15วัน 1,290 บาทอย่าคิดว่าแพงถ้าเกิดคุณเจอผลลัพธ์ที่โคตรสุดยอดแบบนี้นะคะใครที่สนใจนะคะอยากมีหุ่นดีนะคะก็ติดต่อมาเลยนะจ๊ะ